สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้เจอกับคุณป้าสายเปรี้ยวพาเที่ยวพากินวันนี้จะพาลุยหิมะ ในเมื่อพายุหิมะถล่มออสโลนะคะสองวันสองคืน มากกว่า สี่สิบแปด ชั่วโมงนะคะ ไปดูวิถีชีวิตของคนนอร์เวย์นะคะ ว่าเขาจะใช้ชีวิตอยู่แบบไหนนะคะ เมื่อเจอหิมะหนักๆแบบนี้นะคะ เราก็ต้องเดินลงไป ลานจอดรถของเรานะคะ ลานจอดรถของเราก็จะอยู่ใต้ถุน บ้านของเราเลยนะคะ วิถีนี่แหละวิถีชีวิตของคนขั่วโลกเหนือนะคะ อยู่กับความหนาวเย็นและมืดมนวันนี้เราจะพาทุกท่านไปโรงเรียนไปเรียนหนังสือกับคุณป้าสายเปรี้ยวกันนะคะทุกคน นักเรียนโขงของเราก็จะไปโรงเรียนแล้วนะคะ ไม่มีอะไรที่จะสายเกินไปนะคะ เราต้องไปเรียนหนังสือนะคะ ทุกคน ชีวิตของคนนอร์เวย์นะคะ ชีวิตคนขั่วโลกเหนือนะคะ ค่ะ รถเราก็จะจอดให้คนเดินเท้านะคะ เดินข้ามถนน รถที่นี่เขาก็จะจอดให้เลยนะคะทุกคน แต่ดูสิคะ เช้าเช้าแปดโมงกว่าแล้วนะคะ คนก็ยังมารอรถกันแล้วนะคะ รอรถเพื่อที่จะไปทำงาน บางคนก็จะไม่เอารถตัวเองออกนะคะ นั่งรถ บัส นั่งรถประจำทางก็จะสบายกว่านะคะทุกคนค่ะ เพราะบางทีเอา รถออกแล้วถ้ารถใครต่ำอย่างเงี้ยก็ติด ได้นะคะทุกคน ไปค่ะไปค่ะ นี่แหละชีวิตของคนขั่วโลกเหนือนะคะทุกคน ตื่นตั้งแต่เช้าหกโมงเช้าก็ยังมืดอยู่นะคะแปดโมงเช้าก็ยังมืดอยู่นะคะ ตอนนี้แปดโมงประมาณแปดโมงสิบนาทีนะคะ เราก็จะไปเรียนหนังสือประมาณแปดโมงครึ่งนะคะทุกคน เราก็จะผ่านโรงเรียนนักเรียนต่างๆก็จะเดินไปโรงเรียนกันนะคะทุกคน เพราะว่าช่วงนี้ปั่นจักรยานก็ไม่ได้นะคะ หิมะก็จะสูง ถนนแบบนี้ก็ยังดีที่มี รถของรัฐบาลมาเกตถนนให้นะคะทุกคน มันก็จะสะดวกสบายนิดนึง แต่ถ้าเป็นซอยเล็กๆถนนเล็กๆอ่ะ ที่อยู่ในหมู่บ้านจะไม่ถ้าไม่มี ส่วนกลางนะคะ ก็จะไม่ได้เกตหิมะออก รถเล็กก็จะจะออกไม่ค่อยได้นะคะ ถ้าใครไม่ไม่เอาหิมะออกจากรถนะคะ ไม่ทำทางให้รถนะคะทุกคน ช่วงนี้เป็นช่วงของโรงเรียนนะคะ เด็กนักเรียนก็กำลังจะไปโรงเรียนกันนะคะทุกคน เขาจะเรียนพร้อมๆกับคุณป้าสายเปรี้ยวประมาณ แปดโมงครึ่งนะคะ เด็กเขาก็จะเดินไปแล้วค่ะ เขาตามกระเป๋าเขาตามรองเท้าเขาตามเสื้อเขาก็จะมี อ่า แสงวิบวับวิบวับ อ่า มีเสื้อสะท้อนแสงรองเท้าสะท้อนแสงนะคะ เพราะว่ามันมืดใช่ไหมคะ เพื่อความปลอดภัยของเด็กๆ เพื่อความปลอดภัยของทุกคนนะคะ อย่างคน เอ่อ จะพาสุนัขออกมาเดินเล่นอย่างเงี้ย ก็ต้องติดให้ อ่า ที่ เอ่อ ส่องแสงสะท้อนแสงนะคะทุกคน เพื่อที่ เอ่อ ความปลอดภัยของการขับขี่ การปลอดภัยของการเดินทางนะคะ นี่แหละคือวิถีชีวิตของคนเมืองหนาวนะคะ คนขั่วโลกหนาวดูสิคะ เด็กนักเรียนก็จะเดินมาเป็นกลุ่มๆกันนะคะ อ่า ก็สนุกไปอีกแบบนะคะ แต่การ อ่า ตอนตกใหม่ๆมันก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ถ้าตกสักพักแล้วมันจะเป็นสัก สามสี่ วันไปแล้ว เอ่อ หิมะมันจะเป็นน้ำแข็ง การเดินมันก็จะลำบากมากๆเลยนะคะทุกคน ทั้งหนาว รองเท้าก็ต้องให้ได้ เสื้อผ้าก็ต้องให้ได้นะคะ เพื่อความอบอุ่นให้ร่างกายของเรา ไม่งั้นเราก็จะไม่สบายได้ง่ายๆนะคะ คนจะเป็นหวัดเป็นอะไรได้ง่ายๆนะคะทุกคน อย่างรถเมล์จะออกเงี้ยเราก็ต้องหยุดให้รถเมล์ออกก่อนนะคะ อ่า ให้ ให้เกียรติรถเมล์นะคะ เป็นมารยาทนะคะ เป็นมารยาท เราต้องให้รถเมล์ เพราะเขาเปิดไฟ อ่า กระพริบออกแล้วเลี้ยวออก เราต้องให้เขาออกนะคะทุกคน เพราะเราเป็นเคารพกฎหมายเคร่งครัดนะคะ เป็นน้ำใจ เป็นการเคารพกฎหมายตามแบบฉบับของคนยุโรปนะคะทุกคนค่ะ เรื่องความลำบากนะคะ อยู่ที่ไหนก็ลำบากนะคะทุกคน ไม่มีที่ไหนจะสะดวกสบายตลอดหรอกใช่ไหมคะ อ่า ดูสิคะ อ่า น้ำแข็ง น้ำทะเลก็ยังจะเป็นน้ำแข็งได้นะคะ เป็นเกล็ดของน้ำแข็งลอยเต็มเลยค่ะ ที่นี่ท่าจอดเรือนะคะทุกคน พูดถึงความลำบากนะคะ มันก็ลำบากทุกที่นะคะ ไม่มีที่ไหนไม่ลำบากนะคะ ไม่มีที่ไหนไม่เหนื่อย บางทีบางทีนอนเยอะเรายังเหนื่อยเลยนะคะ ความลำบากมันเป็นการท้าทายอย่างหนึ่งนะคะทุกคน คุณป้าสายเปรี้ยว หกสิบสอง แล้วยังก็ไม่ ไม่เคยท้อแท้นะคะ สู้ค่ะ อือฮึ เพราะว่าเราเกิดมาเป็นคนเราต้องสู้นะคะทุกคน เห็นไหมเข้ามาสุนัขมาเดินเล่นนะคะทุกคน จิตใจต้อง อ่า ใจรักสุนัขเราต้องพาสุนัขมาเดินเล่นนะคะทุกคน เอ่อ เมื่อวานพูดผิดไปนะคะ เรื่อง เอ่อ เมื่อวานลบห้า ลบหกองศา วันนี้ลบประมาณ สาม องศา สอง องศานะคะทุกคน วันนี้ก็ดีขึ้นหน่อยนะคะ
Og situasjonen hos oss har vært at vi har hatt
แถวนี้ก็จะเป็นโรงเรียนอีกนะคะทุกคน เป็นบ้านคน แล้วก็อีกสักพักก็จะเป็นโรงเรียน โรงเรียนแถวนี้เขาก็จะมี เอ่อ เจ้าหน้าที่ต่างๆมาช่วยดูแลนะคะ มาช่วยดูแลช่วย เอ่อ ช่วยรถติดช่วยอะไรประมาณนี้นะคะ จะมีเจ้าหน้าที่กระจายกันเป็น เอ่อ จุดๆนะคะ ตาม หน้าสถานที่ต่างๆที่คนชุกชุมนะคะ เอ่อ เห็นไหมคะ ถ้า ถ้าถนนสายไม่หลักนะคะ เขาก็จะไม่ได้เกรดหิมะบ่อยเหมือนถนนสายหลักนะคะ จะมีผู้ช่วย เอ่อ ต่างๆ ไอ้นี่ก็เป็น เป็นโรงเรียนเหมือนกันนะคะ เด็กๆผู้ปกครองก็ไปส่งน้องๆหนูๆตัวเล็กๆนะคะ เดินไปโรงเรียน ถ้าไม่นะ เอ่อ ถ้าไม่ไกลเกินไปเขาก็จะใช้เดินนะคะทุกคน เพราะว่ามันจะสะดวกกว่าที่จะเอารถออกนะคะ หน้าหนาวของที่นี่ก็ประมาณ บ่ายสามโมงก็จะมืดแล้วนะคะ แล้วก็กว่าจะสว่างก็นู่นเลยค่ะ อ่า ประมาณสามโมงเช้าเหมือนกันนะคะทุกคน มันก็จะมืด แล้วเวลารอรถเมล์เงี้ยเขาก็จะมี อ่า ไฟฉาย เวลาจะให้รถเมล์จอดนะคะทุกคนค่ะ นี่แหละคือชีวิตของคนอยู่ขั่วโลกเหนือนะคะ ต้องเผชิญกับความหนาวเย็นแต่หน้าร้อนของเขามันก็สวยนะคะ สวยอีกแบบหนึ่งแต่ความอุดมสมบูรณ์ของที่นี้มีมากมายเลยนะคะทุกคน เป็นความดีมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกัน
Vi har også en sterkere intensivberedskap, hvor vi har utdanna flere til å håndtere de pasientene.
อยู่ที่ว่าเราจะอยู่มีความสุขกับข้อดีหรือข้อ เสียนะคะ แต่ เราทุกคนก็ ควรจะปรับตัวเข้ากับพื้นที่เข้ากับ
Og sykehusene har planlagt for
ที่เราอยู่นะคะทุกคนเขาอยู่ได้เราก็ต้องอยู่ได้ใช่ไหมคะ
eskalere opp tiltakene som,
ในที่สุด
som meddeles dem.
เราก็มาถึงโรงเรียนของเราแล้วนะคะ
Det er litt forskjellig fra sykehus til sykehus, men jeg syns det er betryggende
โรงเรียนของเราน่าอยู่
lederen her fra
คุณครูใจดีทุกคน
beskriver at det her skal vi klare.
ใช่ค่ะคุณครูเขาใจดีกันจริงๆนะคะที่เนี่ย ดูกองหิมะสิคะเขาก็มากวาดมากองไว้ตรงนี้นะคะทุกคนค่ะ กวาดมากองไว้แล้วถึงเวลาเยอะจริงๆเขาก็จะใช้รถขนไปเททิ้งทะเลนะคะ
Kan det bli aktuelt for dere å
ถึงแล้วค่ะโรงเรียนของ เรานะคะทุกคน
Du kan si at <clears throat> det er en veldig utfordrende situasjon nå som blir beskrevet, som alle tar på alvor, og sykehusene
นักเรียนที่นี่ก็เยอะนะคะ
ønsker å løse det, og det lykkes de også med.
ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้คุณป้าสายเปรี้ยวด้วยนะคะ ตอนนี้ประมาณ แปดโมงสามสิบห้า นาทีนะคะทุกคน ก็ยังมืดอยู่ค่ะ แล้วก็มาถึงโรงเรียนเราแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็ถึงโรงเรียนเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน กับบรรยากาศ <laughs>